สวีดัสสวัสดีท่าน ผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมเล่น Free Fire Freedom กันเหมือนเดิมเลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่น Free Fire นะครับ เริ่มใหม่จากศูนย์กันนั่นเองนะครับผม เริ่ม เริ่มใหม่จากศูนย์กันนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมเข้าเกมแป๊บเริ่มใหม่จากศูนย์นะครับผม ทำเป็น สามสิบ อี พี นะครับผม อี พี ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ อี พี ที่หนึ่ง อาจจะได้ยินเสียงคนนะครับ แต่ว่าพี่พี่พี่ป้าป้านะอะไรก็เขามากินข้าวบ้านผมนะครับ ผมอยู่ในห้องยังได้ยินเลยอ่ะโคตรดังเลย นะครับผม เดี๋ยวก็ เราก็จะ เล่น หมาป่าเดียวดายนะครับหมาป่าเดียวดาย โดดเดียวเดียวดายในท้องทะเลนะครับผม ไม่มีอะไรเลยนะเริ่มใหม่จากศูนย์ skin ก็ไม่มีเลยนะครับ เป็นรหัสที่ผมปั้นมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม มาแล้วนะครับก็อยู่ในเกมกันแล้วนะ สูตร ที่ สุด พี่ขอตั้งสมาธิเล่นแล้วนะครับ คือมันเล่นยากมาก อยาก ไป ใครที่ดูด้านข้างที่ทัน นี่นะ เชี่ย ตั้งค่าพี่นะครับ สามารถไปทดลอง เชี่ยยิงไม่ถึงลืมนี่ว่ะ เดี๋ยวนะมันไม่สวยนะอีกตัวนึงอยู่ไหน อีกตัวนึงโอเค ขออนุญาตซ้ำศพเด้อขออนุญาตเด้อ ครับ โอ้โหเดี๋ยวพี่เล่นทั่วไปดีกว่าทั่วไปตึงกว่าปกตินะครับสองต่อหนึ่งนะครับ ผมเล่นสองต่อสี่ไม่ได้ขี้ พอดีว่าขี้เกียจตัว ยับยับ ยับยับเลย พี่เล่นเป็นคนที่เล่นซองควงเก่งคนหนึ่งเลยนะพี่ เดียวโอ้โห แปลกๆนะ นี่จะใส่แรงไม่ดี สามแดงหรือสีแดงกันนะคะ โดนหัวเจ็บจัดเลย ไม่มีเชื่อ เพื่อนแม่นจัดนะ สวยสวยผมไม่มี skill อะไรเลยนะ คือมันมีโอกาสสุ่มได้แต่พี่สุ่มได้แบบเฉยเลยตลอดเลยคือไม่เสียดายจัด พี่น่าจะได้ชุดนักแข่งนะถ้าชุดนักแข่งพี่ใส่อะชุดยาวนี่คือแบบเท่มาก พี่เป็นคนรหัสหลักคือแบบ หายไปไหนไม่รู้นะครับ ผมเลยได้ตัดสินใจเล่นรหัสนี้ สเต็ปนี้นะคะก็คือโดดยิง ง่ายกว่ากระสุนกับสองบอก สเต็ปของพี่ก็น่าจะเอามาจากอืม คนดังๆคนดังๆ ก่อนแต่ทำไม damage ไม่ขึ้น เฮ้ย โอ้โหแม่เจ้า โอเคแล้วเราก็จะไปเล่นทั่วไปกันนะครับผม ไปเล่นทั่วไปเกมหนึ่งนะ เดินเกมการเดินเกมของผมก็ดูได้นะ การเดินเกมเดินกงเดินเกมเพื่อนก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผม สามต่อหนึ่ง โอเค เราก็จะปลดปิดทุกอย่างเลยนะครับผม สองต่อหนึ่งนะครับ ก็น่าจะห้าสิบคนพอดีไหม น่าจะสี่สิบห้าสิบคนนะ ก็ขอตัดไปตอนที่เราสุ่มห้องเจอกันเลยแล้วกันนะครับปิ้วก็สุ่มห้องมาเจอกันแล้วนะตอนนี้นะ ก็ไป โอ้โห โอ้เจอใครไม่รู้นะ สองต่อหนึ่งนะ อืม พี่อาจจะไม่ค่อยอยากไล่สดเท่าไหร่นะ แล้วพี่ก็จะไม่เปิดกล้องด้วย อืม ช่อง โอ้โห ยอด โอเค ห้าสิบคนพอดีนะ เดินชำรับลาบนั่นเองนะคะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เดินชำระบาปหรือเพิ่มบาปขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พี่ไม่ลงฟ้าที่จะแดงแดงไม่ได้ ชื่ออะไรไม่รู้ ไม่ได้อ่าน โอ้ shit what the fuck โอ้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  shit โอ้ shit อืม อืม ลงช้ากว่าคนอื่นได้ อื
ไม่ได้กินไม่ได้
ม
มีตลาดเมียนตลาด
เก็บ ของโคตรไว อืม อืมอืมอืม
โอ้ยมันมันใจ
อืมอื
ต้องเราไปนู่นไม่
มอืมอืม
ก็ ไม่ก็เลย
โอเค
ไม่รู้ก็วันนี้
หลังมีเหรอ ใช่หลังมีหลังมีคนดู
เปียกนู่น
หลังมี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 
ก็ติมาเอง
หลังมีครับหลังมี
เห็นมาเดียวตัวเจ้า
อุ้ยเชี่ย
ไม่ติดตั้งเลย
มันมาจากไหนกันเยอะแยะวะ คนอ่ะ
ไม่
ร้านนะ
คนมันมา แหมกระจายกันอยู่ตรงนี้
ต้องฝากของ
พี่ต้องไอวอลสองลูกก่อนไม่งั้นเล่นไม่ได้คนดู
ได้
ไม่งั้นมันเล่นยากมาก
โอ้แบบมันก็เด็ดหมดเลย
ก็คือแบบเล่นยากมากเล่นยากมาก
มันก็แบบนี้
โอ้โห what the hell โอ้ shit
เลย
กด
สามวัน
อุ้ย
เดี๋ยวได้จ่ายอ่ะ
หน้าเรามีสองตัวเลยนะคะ
เราได้
หน้าเรามีสองตัวเลย แรงจัดนะ
ว่าไอ้
พี่ผมไม่อยากไปมีส่วนร่วมอ่ะ
เลิก เหมือนเราเศร้านะ
คือพี่ไม่อยากตายตอน
เออเราเหมือนไอ้เผย
ช่วงต้นเกมแหละคือแบบ
นู่น
มันเสี่ยงมาก
เดี๋ยวจะต้องเฮ้ย เรื่องนี้เหรอ
วัดใจไป
เราก็อย่างนี้เลยก็แบบ แกแบบนี้เนี่ย
โอ้โห อุ้ยอยู่ในนี้ว่ะ สวยราชการมาคนดู อืมอืมอืม
กินกันเลย
เชี่ย
ไม่ได้หรอ
พี่ไม่ได้ปืนไกลพี่ อืมอืม อืม โอ้โหแม่งเอ้ย คือแม่งประมาทเกินมาลองอีกเกมนึง รอบนี้ประมาทเกินไปครับคนดู ประมาทประมาท แม่งตะกี้ยิงไม่โดนมาเอาใหม่เอาใหม่ รอบนึง คือพี่จะใส่แรง ไอ้แรงใหญ่ก่อนนะครับแรงใหญ่แล้วก็ไป สี่วิสี่ โอเคสู้ โอ้โหแม่งไม่ได้วะ เนี่ยชุดนักแข่งกูขอชุดนักแข่งดิ ไม่ได้ คลิปนี้ผมจะกำหนดแค่ยี่สิบนาทีนาทีปิดหน้าต่างแล้วผม เออมาอีกแล้ว ช่วย
นะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
อยากจะทำอะไรจะบอกเลยฟรีไฟก็ได้นะ ลงมาเลย ใครที่อยากจะเห็นว่าพี่ก็ลงได้นะ ไลฟ์สดทุก ไม่ทุกวันแหละ น่าจะไม่ทุกวันนะเดี๋ยวพี่ต้องไป login ลองดูก็ ตรงอะไรก่อนนะ ชึบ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 
เนี่ย
พี่ตั้งวอลเปเปอร์รูปน้องพี่นะ
ไปตรงนั้น
เฮ้ยดาว
นะ
รู้สึกว่าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ลงมาแล้วนะ ถ้าเกมหนึ่งแพ้ก็คือพี่ไม่ได้เล่นแล้วนะ โอ้โห ซองยาวคือพี่เล่นไม่ได้เลย
ว่างแล้ว
โอ้โห ข้างหน้ามีคนนึง
หรือว่าจะ
ข้างหน้าเลย
ไอ้ก็คือได้
ข้างหน้ามี สวย
มันจะได้
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเดี๋ยวพี่ต้องวิ่งจุ๊
เออ
ไอ้ก็เรื่องยังต้อง
ไอ้เชี่ยโดดข้างแตกไม่ได้คนนึง ใกล้แล้ว เออ
แต่พูดเพื่อนเราเพื่อที่
ไปแล้วจู้ไปแล้วจู้มันดูไปแล้วจู้
จัดไป เราจะไป
เดี๋ยวนี่
ไปแล้วไปแล้ว ไม่เกี่ยวกันเลย โอ้โห วัดเนาะ คือไม่มี skill คือทำอะไรไม่ได้เลย
ตายแล้ว
ระแวงระแวง
ตาย
การเดินเกมของพี่ก็ดีได้นะ โอ้โห เฮล ซักกิ้ง
เหนื่อยเลยก็ใครคือคือมาม่าคือท้อเราผมว่าตาย
ชูด แล้วก็ชูดนี่นี่นี่เราตรงนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีจริงเหรอ ต้องตรวจก่อน ถ้าไม่มีก็คือพี่ต้องใจ ไปได้ระดับหนึ่งนะ
วันนี้โล
โอ้โห
วันนี้จะรองรับกัน
โอเคไม่มีคนก็โล่งใจ ไปนะครับผม โอ้ยเชี่ย เนี่ยฮัลโหล แต่ตะเกียบคนน่ะ โอ้
Double kill.
สองคิวมาพร้อมกันเลย ไม่แตกวะ เออหรือเพราะมันเป็นเพื่อนกัน อะไรไม่รู้
เออปกติเลย
โอ้โห
ปกติเลย
ผมใส่ ตอนนี้ก่อนนี่นี่
Wipeout.
ใครอีกใคร เป็นคนที่เล่นฟอร์มัสเก่งมากเลยนะ เป็นคนที่เล่นเลย กำลังยืนรูทของชิวๆเจอกระบาลโอ้เข้าไปเป็นไง รอบนี้วงฟ้ามี แสดงว่าเขาต้องมีคนดิ เด็ก เดี๋ยวนะ ดูแป๊บ ผมว่ามันต้องมี พัดลมไม่ถูกคือแบบโอ้โห โคตรฉ่ำ แบตจะหมดอยู่แล้วนะครับรอขึ้นเลย นี่ โอเคไม่มีนะ เช็ค เช็คก่อนเช็คก่อน เช็คเช็คเช็ค เช็ค โอ้นี่ไงไม่เป็นไร โอเคสวย พี่ตายเพราะซองยาวนั่นแหละซองยาวพี่เล่นไม่เก่งอ่ะ ถูกก้อนถูกอะไรคือเล่นได้นะ เซตที่อาจจะไม่ได้เต็มที่อะไรขนาดนั้น แต่ก็พอเล่นได้ คนขับรถ สวย แอบ คือไอวอลไม่ติดคือไปนู่น สองเดียว แตกหนึ่ง มันก็เป็นคนนี่หว่าก็คนนี่ เออคนนี่ แต่คนมาเล่นไก่เกิน แต่ตักกี้กับรถอะไม่ใช่บอทแล้วก็ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่เดี๋ยวผมว่า เริ่มแฝดแล้ว โห มามาดิมาดิมาดิ อยู่ไหน โอ้ รถเวียนเยี่ยมเลย ขับรถเวียนนะมึงอ่ะ รถพัง ไอ้บ้าเอ้ยมันนี่ กูยิงแค่นั้นแหละตุยนะ รถมันตุยแล้ว เราสแกนแป๊บ เราต้องสแกนก่อน โกดังหน้าน่าจะมี โกดังหน้ามีโกดังหน้ามีผมว่า ไม่ โกดังหน้ามีผมว่า แม่ง อืม ไอ้โกดังหน้าไม่ดีได้ไง ฟังเสียงตีนแป๊บ เฮ้ย ไม่มีจริงดิมันไปไหนแล้ว อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้อะกังวล ว่ามันจะไปชุบเพื่อนวะ อาจจะเป็นไปได้อุ้ยเชี่ย คนปะเนาะ สแกนเลยกู นี่ไง ตาย เพื่อนนี่ว่าไอ้หนุ่ม อยู่ไหนสักไก่ส่งมาให้หมดครับน้อง
ไปที่คลังแสง
นี่ครับชุบปืนไปก่อนเลย นี่ เชี่ยแตก ว่าแล้วมันต้องมาชุบเพื่อนคนดู จริงของจริงเลย รักเพื่อนจัดไอ้พวกเนี้ย เปิดกลางแสง อยู่คนเดียวรักคนเดียว โอ้ อ่ะฮะโอเคได้ อัพหนึ่งมาก็ดีใช้ได้เลย เนี่ยอัพสองสวย ตอนนี้ โอ้ย เล่นเหรอ นี่เป็นคนที่ สามารถเก่งมาก ตรงนี้วงใช่ไหม แสดงว่าเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นดิ ถ้าไม่ข้ามไปฝั่งนู้นเราจะเสียเปรียบ โอ้แม่งคนมึงวิ่งทำไมวะเพื่อนมึงไม่ใส่กูเลยล่ะ เราต้องเข้าวงก่อน ถ้าเห็นใครเราเปิดเลยเพราะเราเสียเปรียบอยู่บนน้ำ สแกนก่อนถ้ามีใครได้เรา ไม่มีใครจริงนะไปแล้ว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  อย่าบอกนะว่าลงจบวงจบที่น้ำอ่ะเฮ้ย ดวงแย่นะอย่างเนี้ยดวงแย่เลย คือทีเดียวตายอ่ะใครคือทีเดียวตายอ่ะ ขนาดนี้เข็มชุบก็ไม่รอดอ่ะ ไปความ เอ้ยเดี๋ยวนะ คือเราต้องเซฟจัดอยากได้ สวยดาว
Killing spree.
เราไม่ได้โง่นะ มันต้องมี มันต้องมี กูเชื่อในสายตาตัวเองว่า กูเชื่อในสัน สายเนี่ย มันต้องมีอีกแน่ มันต้องมีอีกดิ มันมาคนเดียวคือเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เลย มันเป็นไปไม่ได้ยาก็เยอะเกินไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งของอุ้ย เกี่ยวกูต้องคนนี้ฮะ สโคปสี่กระโคบสี่ นี่สโคปสี่สโคปสี่กู สวยสโคปสี่ครับสโคปสี่สวยดิ ตรวจแป๊บมันต้องมีดิวะไม่มีเป็นได้ยังไงสวย เป็นเสียงช้าได้อยู่นะ แฟดหน้าคือโดนเนิร์ฟจัดเลย เป็นไปได้เหรอไอ้เหี้ยวงจบตรงนู้นครับ วงจบตรงนู้นเราก็ใช้เครื่องดีดไปเลย ไวกว่าเครื่องดีด ไวกว่าโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอเคแม่ง เราต้องแยกไปอาบน้ำแหละ ไม่เป็นไรพี่ก็เล่นให้จบก่อนก็ได้ พี่ไม่อยากลงคลิปเต็มเลยไง พี่จะเล่นตอนเช้าพี่จะเล่นตอนเช้าเลย โอ้โหแม่งสภาพ สภาพน่าจะจบด้านล่างเนี่ย โอ้โหแม่งเนินเขาด้วยเฮ้ยเอ้ยเสียเปรียบจัดเลย สองต่อสิ ตี้อันนี้หนึ่งไหนตี้หนึ่งแสดงว่า อยากเจอคนมากเลยนะ ตี้แยกหมดเลยเหรอ ถ้าเล่นแล้วเจอโอ้ยเชีย ใคร สวยมีคนอยู่ แสดงว่าเราต้องตั้งไอ้วอลแล้ว โอ้ยสองตัวแล้ว ยิงเลย สามสองเราไหวชัวร์ เพราะเราอยู่ในวงเราเรา เราไม่ได้เปรียบกว่ามัน เราต้องอย่าโลกนะเรามีระเบิดอยู่ พี่อยู่วงแล้วเนาะไปหาอะไรฉัน นักหนาวะนะไอ้เหี้ย เฮ้ยกูอยู่ในวงฮัลโหล สภาพ อีกตัวนึงน่าจะเป็นคนอ๋ออ๋อ เสียชีวิต ขอ ออกไปถึงสวยๆเลยอัพเวลขอร้อง อัพเวล ก็ ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ